่อเดวทำให้คนทำให้มังตอนชอบจีเมืองมาตลอดเขาแค่ทำให้ปกว้ขาพบคุณใว้ตัวเองดูเหมือนมีแล้โอ้โหเขาคือคนที่พกมังตอนขึ้นมาใช่แล้วเขาเคยว่าอโดอยู่ในยสาบเหมือนกับเขาเป็นเจ้าเลย เขดเลยชักนิดมังต้ออยู่ที่นี่อยู่ก่อนแล้วกอนจะมาที่บโอ้โอ้น้าใหน้าิวบแล้วนไม่มีอะไรที่เป็นดีลจรินๆนี่แลก็รู้ดีแต่ทุกคนต้เนเตางหมที่นยต้องอยุ่งกับรับและทุกอย่างก็ีง แล้วไงฮีโร่ฮีโร่ถ้าเราไ่รูกีวกับเรือนาจะไมสัฮีโร่ก็มยถึฮีโร่จริงๆถ้าันี้พูดโอ้มังกรมูนนี่ทมปวดท้องใช่ปัสุนเดี๋ยวผู้มานีโอเคต่เรื่องมันนะเรแบไปหามังกรนี่คนไปแควนไม่ต้ด้อสอด มาเลยเคุณฉันช่วยทุกคนไว้ตั้งหลายครั้งแล้ว